TAM PHORN LING ep สองนะคะ วันนี้เรามามาที่มูลนิธิไฉสิงเอี๊ยะหรือว่าศาลเจ้าไฉสิงเอี๊ยะตั้งอยู่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะศาลแห่งนี้ เนื้อที่ใหญ่มากนะคะ มี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆองค์ให้เรากราบไหว้บูชาครบถ้วน อันดับแรกเราก็ต้องทำการไหว้ฟ้าดิน นะคะ ไหว้ฟ้าดิน ไหว้ตีจู แล้วก็ ค่อยเข้าไปไหว้ข้างใน หลังจากที่เราไหว้ฟ้าดินนะคะ เทียนตี้ แล้วก็ไหว้เจ้าที่ตีจู้ข้างนอกแล้ว เราก็จะเข้ามาไหว้ข้างในนะคะ ข้างในก็จะเป็นเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ องค์ใหญ่เป็นประธานนะคะ ข้างหลังจะเป็นตำหนักกิวอ๋องไตเตหรือว่าจื่อขวางตาตี้ หลังจากนั้นเราก็จะไปไหว้ด้านขวา จะด้านขวามือสุดจะเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ กวนอิมผูซาไต่เสียฮุกโจ หลังจากนั้นเราก็จะมาไหว้ฝั่งซ้ายมือ สององค์ องค์แรกจะเป็นเอ้อหลังเฉินนะคะ หรือว่าเอ้อหลังเจียงจุน ก็คือเทพสามตาอยู่คู่กับเขาฟ้า ถัดไปซ้ายสุดตรงนี้ก็จะเป็นองค์นาจานะคะ หรือว่านาจาสันไทจือ นะคะ เป็นแม่ทัพ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมาไหว้ที่โต๊ะที่แปด เล่งกวนไตเต หรือว่าหลงกวนตาตี้ ที่นี่จะไม่มีกิมซิม แต่จะเป็นลักษณะของป้ายนะคะ จะเป็นป้าย เสร็จก็จะมาไหว้โต๊ะที่เก้า ไทเสียงเหล่ากุ้ง หรือว่าภาษาจีนกลางออกว่าไทช่างเหล่าจุนนะคะ ก็เป็นปรมาจารย์ลัทธิเต๋า หลังจากนั้นไหว้ข้างในเสร็จแล้ว เราก็จะออกไป เอ่อ ไหว้ศักดิ์สิทธิ์ข้างนอกนะคะ ก็จะมี เอ่อ เป็นโต๊ะศักดิ์สิทธิ์รวม มีเป็นตำหนักของพระยูไล แล้วก็จะเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมองค์ใหญ่ เอ่อ เทพเจ้ากวนอู แล้วก็ต้าแป๊กกง หลังจากนั้นก็สุดท้ายก็จะเป็น พระเสือนะคะ สำหรับศาลเจ้าไฉสิงเอี๊ยะหาดใหญ่แห่งนี้นะคะ อากงก็มีหลายๆปางเลยให้เรากราบไหว้บูชา ที่เราเห็นปางหลักเป็นประธานนั่งอยู่องค์ใหญ่กว่าเพื่อนเนี่ยจะเป็นปางไต่เสียฮุกโจนะคะ ไต่เสียฮุกโจหรือว่าภาษาจีนเรียกว่าต้าเซิ่งฝอจู่ ก็เป็นปางที่สำเร็จธรรมเรียบร้อยแล้ว อ่า แล้วก็นอกจากไต่เสียฮุกโจ แล้วก็จะมีปางอื่นๆ ก็มีซุน ซุนอู้คง หรือว่าซุนหงอคงนะคะ ที่เรารู้จักก็เป็น ปางแรกเลยใช่ไหมเนาะหลังจากที่เป็นวานอนหินไปร่ำเรียนวิชากับพุทธิจูซือแล้วก็ พุทธิจูซือก็ตั้งชื่อให้เป็นซุนอู่คงใช่ไหมคะ แล้วก็มีปาง ฉีเทียนต้าเซิงปางฉีเทียนต้าเซิงนี้ก็ อืมหลังจากที่เป็นปี้หมาเวินหรือว่าคนเลี้ยงม้าใช่ไหมพอรู้ว่าตัวเองเป็นตำแหน่งต่ำต้อยอย่างเงี้ย ก็โมโหโกรธหนักแล้วก็จะแบบตั้งตนเป็นฉีเทียนต้าเซิงสุดท้ายเง็กเซียนก็ต้องยอมแล้วก็เอ่อยอมแล้วก็แต่งตั้งให้เป็นฉีเทียนต้าเซิงอ่าแล้วก็หลังจากนั้น หลังจากนั้น ก็พอได้เป็นฉีเทียนต้าเซิงด้วยความที่เลือดร้อนใช่ไหม มีการแบบแอบกินลูกท้อทำลายงานลูกท้อบนสวรรค์ก็เป็นยังไงมีการสู้รบอ่าพระยูไลก็มา ปราบอืมแล้วก็มีปางซุนสิงเจ๋อซุนสิงเจ๋อหรือว่าซุนเฮ่งเจีย ซุนเฮ่งเจียนี้จะเป็นปางที่หลังจากที่พระถังซัมจั๋งรับเป็นศิษย์แล้วพระถังซัมจั๋งก็ตั้งชื่อให้ใหม่เป็นสิงเจ๋อหรือว่าเฮ่งเจียนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับอากงปางต่างๆที่ศาลเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะแห่งนี้
สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะไปไหว้อากงหรือศักดิ์สิทธิ์อื่นๆนะคะ ก็อยากจะให้มาที่ศาลนี้กันเยอะๆนะคะ มูลนิธิไฉ่ซิงเอี๊ยะหรือว่าศาลเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะนะคะ อยู่ที่ ทุ่งเสานะคะ ถ้ารู้จักร้านกุ๊กชัยก็เข้ามาในซอยกุ๊กชัยได้เลยนะคะ หาดใหญ่สงขลานะคะ เรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ